สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ กับซีรีส์ปิดเทอมใหญ่หัวใจวุ่นรถไฟ EP นี้ ตะลุยอัปเดตโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงช่วง กรุงเทพอภิวัฒน์ถึงรังสิต บรรยากาศเป็นยังไง เชิญชมคลิปได้เลยครับ วันนี้วันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2568 โดยวันนี้แอดมินจะโดยสารกับขบวนรถเร็วที่ 135 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานี ซึ่งเป็นช่วงก่อนหยุดสงกรานต์นะครับ ผู้คนมากมายเลยทีเดียว โดยแอดมินจะโดยสารในคันที่ 3 นะครับ ซึ่งจองล่วงหน้าไว้แล้ว เห็นได้ข่าวว่าวันนั้นเต็มทุกที่นั่งนะครับ ก็ได้เคลื่อนขบวนออกแล้วนะครับ กับขบวนรถเร็วที่ 135 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานี เคลื่อนขบวนออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ในเวลา 7:10 น.ก็มุมเดิมๆนะครับ กับโรงรถจักรดีเซลบางซื่อ วันนี้แอดมินใช้กล้อง GoPro 11 Black อัปเดตโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงตลอดแนวเส้นทางเลยนะครับ วันนี้ผู้คนมากมายนะครับ เต็มทุกที่นั่งเลยทีเดียว ตัวยืนก็มีนะวันนี้ ทุกทีแอดมินจะนั่งขบวน 135 อัปเดตโครงการรถไฟความเร็วสูง แล้วจะเจอกับขบวนรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง ช่วงสถานีรถไฟจตุจักร วันนี้ยังไม่เจอเลยนะครับ เลยยันวัดเสมียนนารีแล้ว เห็นอยู่ไกลๆน่าจะเห็นแล้วนะครับ เลสซิ่งกันมันแน่นอนนะครับ กับความเร็ว 140 กิโลเมตร และ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ขบวนรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงนั้น ต้องจอดสถานีหลายทาง ไปแล้วครับยกที่ 1ไม่รู้ว่าจะมีก๊อก2ด้วยหรือเปล่านะครับท่าทาง เห็นอยู่ไกลๆหน้ามาใกล้ๆแล้วนะครับ ดันรถไฟทางไกลนั้นติดเสาสีแดงซะก่อน รู้สึกว่าวันนี้มีการติดสัญญาณไฟช่วงสถานีหลักสี่ด้วยนะครับ ทุกครั้งที่นั่งแอดมินก็จะได้นั่งกันไฟเขียวยาวๆตั้งแต่ กรุงเทพอภิวัฒน์ถึงดอนเมืองเลยทีเดียว วันนี้สงสัยอยากเลสซิ่งกับรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงสักหน่อย แอดมินใช้กล้อง GoPro ถ่ายนะครับ สามารถ smooth หมุนซ้ายขวาไปมาได้สะดวกเลยทีเดียว ตอนนี้ขบวนรถได้ออกจากสถานีรถไฟดอนเมืองแล้วนะครับ ไกลสู่จากทางยกระดับสู่ทางราบพื้นแล้วนะครับ ตอนเช้าผู้คนไปทำงานนะครับ จราจรก็จะติดขัดสักนิดนึง ตอนนี้ขบวนรถเร็วที่ 135 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางอุบลราชธานี อยู่ในพื้นที่ของสัญญาที่ 4-2 งานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับ ช่วงดอนเมืองถึงนวนคร ระยะทางโดยรวม 21.80 กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบก่อสร้างโดย บริษัท ยูนิค เอนจิเนียริ่ง แอนด์ คอนสตรัคชั่น จำกัด มหาชน ด้วยมูลค่าการก่อสร้าง 10,570 ล้านบาท ซึ่งในช่วงดอนเมืองถึงรังสิตนั้น ตัวโครงการจะอยู่ทางด้านขวามือของขบวนรถนะครับ โดยสัญญาตัวนี้ ณ ปัจจุบันเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ความคืบหน้า 1.94% ล่าช้า 98.06% เนื่องจากมีการกลับไปใช้รายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม EIA ฉบับเดิม จึงต้องมีการปรับปรุงรายละเอียดใหม่ เช่น การย้ายท่อน้ำมันอีกสักครู่ขบวนรถก็จะเข้าสู่สถานีรถไฟรังสิตแล้วนะครับ ขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับการติดตาม และติดตามคลิปใหม่ใน EP ต่อไปกับซีรีส์ปิดเทอมใหญ่หัวใจวุ่นรถไฟ สวัสดีครับ